ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไรเพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นรักเธอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีเคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
สวัสดีค่ะป้าพีทลูกหมูเอง อืมใจหายเหมือนกันนะคะ อยู่กับป้าพีทมาก็กลมๆสองปีค่ะ ปีแรกก็เรียนรู้กันไปค่ะ ก็ก็ดีนะคะป้าพีทไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมงานไม่ใช่ผู้ใต้บังคับบัญชาป้าพีทเป็นเหมือนครอบครัวค่ะ ดูแลหนูทั้งเรื่องงานให้คำปรึกษาอ่าดูแลไปจนถึงน้องก้าวน้องแสบเลยนะคะ อันนี้โอ้ Amazing มาก เหมือนกับที่น้องต่ายเคยบอกว่า พี่ลูกหนูมีอะไรบอกป้าพีทเลย ก็น้ำตาจะไหล ก็ยังไงก็คิดถึงป้าพิษเหมือนเดิมค่ะ รักเหมือนแม่ก็ว่าได้ บ๊ายบาย
เนื่องในโอกาสงานเกษียณของป้าพิษนะครับก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณป้าพิษนะครับที่คอยช่วยเหลือคอยแนะนำต่างๆในการทำงานนะครับก็ขอให้ป้าพิษมีความสุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ได้ไปเที่ยวในที่ที่อยากเที่ยวครับแล้วก็ก็ enjoy ชีวิตหลังเกษียณนะครับขอบคุณครับ
ครับก็ในวาระที่ป้าพิษจะได้รับเบี้ยคนชราแล้วก็ขอให้ป้าพิษได้รับ สามพัน เร็วๆนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณที่ผ่านมาที่ทำงานด้วยกันมาเจ็ดปี ก็อย่าลืมแวะมาเยี่ยมเลี้ยงหลานบ่อยๆนะครับ
ในฐานะที่ป้าพิษนะครับ ขออนุญาตเรียกป้าพิษแล้วกันที่เกษียณอายุราชการนะครับ ก็ขอยินดีนะครับ แล้วก็ขอบคุณป้าพิษเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ช่วยเลี้ยงดูปังหอมมาเป็นเวลากว่าสามปีนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ไม่ขออะไรครับ ขอให้ป้าพิษมีความสุขมากๆนะครับ กับชีวิตหลังเกษียณ แล้วก็ขอข้าวเย็นหนึ่งมื้อนะครับสำหรับปังหอม
สวัสดีค่ะ พี่เพลินนะคะ พี่เพลินก็อยู่ฝ่ายแผนงานเนี่ยว่าโอ้มานานมากตั้งไอ้ตั้งแต่เป็นลูกจ้างชั่วคราวตั้งแต่ปีสามศูนย์แล้วรู้จักกับพี่พิษตั้งแต่เริ่มเป็นลูกจ้างชั่วคราวเลยก็รู้จักกับพี่พิษมาตลอด แล้วก็มาจริงจังๆอยู่คือส่วนแผนไอ้ฝ่ายแผนงานเนี่ยย้ายมาอยู่ส่วนแผนงาน สนิทก็เลยสนิทกันยิ่งขึ้นอีก ก็รู้สึกใจหายที่พี่พิษจะต้องไปเกษียณก่อนพี่เพลิน เดี๋ยวปีหน้าพี่เพลินก็ตามไปติดๆ ก็ขอให้พี่พิษ มีความสุขในวัยเกษียณ แล้วก็ เป็นที่รักของน้องๆที่ยังอยู่เนี่ย มีอะไรก็ ขอให้พี่พิษถ้าน้องๆมีปัญหาหรือ ติดขัดอะไรโทรไปหาพี่พิษก็พี่พิษก็ให้ความ เรียนรู้ให้ความคิดเห็นน้องๆ รุ่นๆต่อๆไป เป็นผู้ใหญ่ที่สุดในแผนงาน ปีหน้าก็พี่เพลินแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่อ้วนฝ่ายแผนงาน ซึ่งทุกคนน้องๆ พี่ๆ ก็คงจะรู้จักกันดี เป็นเป็น อ่าอยู่มานานมาก โดยส่วนตัวก็รู้จักกับพี่พีทนะคะ มาหลายหลายปีอยู่พอสมควร อ่าก็มีความรู้สึกว่าใจหายเนาะที่ว่าพี่พีทจะต้อง จากพวกเราไป มันก็รู้สึก ใจหายนิดนึง เคยเจอเคยอยู่กันมาอะไรอย่างเงี้ย นี้โดยส่วนตัวน่ะกับพี่พีทก็ค่อนข้างจะสนิทกันนิดนึงนะคะ อ่าก็นิสัยใจคอแกพี่พีทเนี่ยจะเป็นคนที่ เรียบง่าย คุยง่ายสนุกสนานเฮฮานะคะ ซึ่งน้องๆทุกคนในในทีมงานส่วนแผนงานนี้ก็น่าจะรู้จักกันดี นะคะ ก็ เสียดายเสียดายบุคลากรของเรานะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้พี่พีทอ่า เอ่อ เกษียณไปแล้วขอให้มีความสุขในวัยเกษียณนะคะ ครอบครัวอบอุ่น นะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง โอเค แค่นี้เนาะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย จุ๊บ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 
สุขสันต์วัยเกษียณนะคะป้าพีทมีความสุขมากๆนะคะ วันนี้วันเกิดด้วย สุขสันต์วันเกิดด้วยนะคะ กระต่ายมาปิดท้ายคลิปนี้คืออยากจะมอบให้ป้าพีทนะคะ เพราะว่าเป็นความทรงจำดีๆนะที่ทุกๆคนนะคะ เขาตั้งใจที่จะมอบคลิปนี้ให้ป้าพีทคิดถึงเมื่อไหร่ก็กลับมาดูได้เลย ส่วนกระต่ายก็คิดถึงป้าพีทมากๆเลยนะ ทุกคนก็ต้องคิดถึงมากแน่นอนนะคะ ค่ะ ตอนนี้คลิปนี้ก็จะถูกอัปโหลดอยู่ที่ช่องนี้นะอ่าโฆษณานิดนึงทุกคนไปกดดูได้เลยนะ ค่ะบ๊ายบายค่ะป้าพีทสุขสันต์วัยเกษียณนะคะ มีความสุข enjoy กับชีวิตดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะ